อ่ะคู่สุดท้ายครับ เกม week ที่ 25 คู่ระหว่างไบรตันเปิดบ้านรับกันมาเยือนคริสตัลพาเลซนะครับ มาดู head to head กันหน่อยเกมนี้นะคู่นี้ครับเกมนี้คู่นี้เนี่ยเคยพบกันมาทั้งหมด 7 ครั้งนะครับเคยพบกันมาทั้งหมด 7 ครั้ง โดยประกอบไปด้วยไบรตันชนะไป 2 ชนะในบ้าน 1 ชนะนอกบ้าน 1 ส่วนฝั่งคริสตัลพาเลซก็ชนะไป 2 เหมือนกันชนะในบ้าน 1 นอกบ้าน 1 แล้วก็เสมอกันไป 3 เกม ฟอร์มที่เจอกันนะครับ 5 เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2020-21 เกมแรกเสมอกันไป 1-1 ฤดูกาล 2019-20 เกมแรกเสมอกันไป 1-1 เกมที่ 2 คริสตัลพาเลซชนะไป 1-0 ครับ ฤดูกาล 2018-19 เกมแรกไบรตันชนะไป 3-1 เกมที่ 2 ไบรตันชนะ 2-1 โอ้โห ชนะทั้งไปทั้งกลับเลยครับ ฤดูกาล 18-19 มาดูฟอร์มของทั้ง 2 ทีม 5 เกมหลังสุดครับ ทางฝั่งไบรตันเนี่ย ชนะไป 2 เสมอไป 3 โดยประกอบด้วยเสมอแอสตันวิลล่า 0-0 ชนะเบอร์ลี่โทษทีครับ เสมอเบอร์ลี่ 1-1 ชนะลิเวอร์พูล 1-0 ชนะสเปอร์ 1-0 และไปเสมอฟูลแลม 0-0 ทางฝั่งคริสตัลพาเลซล่าสุดเพิ่งไปแพ้เบอร์ลี่มา 0-3 แพ้ลีด 0-2 ชนะนิวคาสเซิล 2-1 ชนะวูฟ 1-0 และไปแพ้เวสต์แฮม 2-3 ครับผมนะมาดูครับถ้าผมจำเป็นต้องเลือกนักเตะจาก 2 ทีมนี้เข้าสู่ทีมนะครับนะไบรตันกับคริสตัลพาเลซเนี่ยผมจะเลือกใครเข้าสู่สนามกันบ้างไปดูไบรตันเจ้าบ้านกันก่อนครับไบรตันผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมครับนะช่วงนี้คือมือหนึ่งหนึ่งเดียวคนนี้นี่เอง
Robert Sanchez.
ซานเชสครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของไบรตันกองหลังยืนหนึ่งมาลูอิสดังครับ2แล้วก็3ครับลูอิสดังกัปตันทีมไม่ต้องพูดกันเยอะฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว3ประตู7 7 clean sheet ครับลูอิสดังกัปตันทีม2นี่ฮะ
Ben White.
แดนไวท์นะครับฤดูกาลนี้ทำไปแล้วเก็บไปได้8 clean sheet ครับ7 clean sheet ถูกต้องแล้วครับแสดงว่ามีบางเกมที่ไม่ลงและตัวนี่ฮะของดีราคาถูกอีก1ตัวครับนะเนื่องจากมีตัวเจ็บผมคิดว่าตัวเนี้ยน่าจะได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องครับ
Dan Burn.
แดนเบิร์นนะฮะแดนเบิร์นราคาแค่ 4.2 เท่านั้นเพราะว่ากองหลังอย่างนี่ฮะเจ็บไปครับแล้วก็แบ็คเจ็บครับยังไม่กลับมาตัวจี๊ดจ๊าดเจ้าหนูจี๊ดจ๊าดดังนั้นใครสนใจใช้บริการกองหลังของไบรตันเนี่ยชุดนี้เลยครับราคาไม่แพงด้วยฮะราคาไม่แพงด้วยจะมีแค่ลูอิสดังที่ว่าแตะไป4ฝ่าเท่านั้นฮะ ส่วนทางฝั่งตัวรุกของไบรตันครับยืนหนึ่ง ทอสซาครับ นี่ฮะทอสซาครับหนึ่งในใจณชั่วโมงนี้ช่วงนี้ฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว2ประตู5แอสซิสต์ ทอสซาครับรองลงมาโมเปฮะ กองหน้าตัวความหวังของทีมไบรตันรับมาที่ยิงจุดโทษด้วยนะครับฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว7ประตู1แอสซิสต์นะแต่ช่วง1 2 3 4 5 เกมหลังสุดยังยิงไม่ได้เลยนะครับนะแต่ก็เป็นตัวความหวังว่าแกมีแต้มต่อตรงแกได้รับหน้าที่ยิงจุดโทษด้วย นะแล้วก็ ตัว ต่อไป มหาเทพเหรอมหาเทพเวอร์เบก ไม่น่าเสี่ยงครับยังไม่น่าเสี่ยง ยังไม่น่าเสี่ยง อ่ะกลับมาที่แก๊งเลยครับโค้ชครับ กองกลางตัวความหวังห้องเครื่องตัวนี้ครับ แต้มต่อคือแกได้รับหน้าที่ยิงจุดโทษ ก่อน เมอร์เปฮะฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว2ประตู4แอสซิสต์ครับอย่างโค้ชครับผมอ่ะไปดูกันให้ชัวร์ก็ได้ครับนะอย่าง ของ ไบตัน นะครับผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณนี้ครับโค้ชได้ยิงจุดโทษก่อนนี่ฮะจุดโทษ มาเบอร์1ก็คือโค้ชครับ เบอร์2ถึงจะเป็นโมเปแต่เรามีทั้ง2ตัวอยู่ในสนามถ้ามีจุดโทษขึ้นมาก็ไม่น่าหนีแล้วก็ลูอิสดังเนี่ยครับเห็นไหมฮะ มีฟรีคิกด้วยครับถ้าวันไหนแกมาเนี่ย ดังครับนะยังติดตาอยู่ลูกฟรีคิกเมื่อฤดู2ฤดูกาลก่อนก็ประมาณนี้ครับถ้าใครสนใจใช้บริการตัวรุกและตัวรับของ ไบตันก็ลองพิจารณารายชื่อชุดนี้ดูได้เลยนะครับผมมาดูฝั่งเจ้าผู้มาเยือนครับนะผู้มาเยือนอย่างคริสตัลพาเลซบอกเลยครับตามที่เพื่อนคอมเมนต์เข้ามานะวิลฟริดซาฮา ยังไม่หายเจ็บกลับมานะครับผมมาดูตัวรับกันก่อนฮะผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีม ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมเขาผู้นี้ก็คือ
Vicente Guaita.
ตามนั้นครับผมตามนั้นเลยครับกองหลังนี่กองหลังนี่แหละคือปัญหา กองหลังนี่คือปัญหา เอาชัวร์ครับเซนเตอร์ตัวหลัก ของทีมครับ เซนเตอร์ตัวหลักของทีมน่าจะได้การันตีลงสนามครับเขาผู้นั้นก็คือ ลากให้ดีๆหน่อยสิประมาณนี้
Scott Dann.
สกอตแดนครับสกอตแดน และในตำแหน่ง เนี่ยหลุดตำแหน่งแบ็กซ้ายไปอีกแล้วครับนะปูลอยเนี่ยบางทีแบ็กซ้ายเนี่ยเขาจะใช้2ตัวเนี่ยสลับกันครับหลังๆกลับมาใช้บริการตัวนี้อีกแล้วดังนั้นก็คงต้องเชียร์ตัวนี้ครับในตำแหน่งวิงแบ็ก และแบ็กด้านซ้ายครับ
Patrick Van Aanholt.
ฟานโฮลนะครับและแกก็เติมเกมรุกดีครับก็เลยเป็นตัวที่น่าเสี่ยง น่าเลือกน่ารองอีกหนึ่งตัวในตำแหน่งเซนเตอร์อีกหนึ่งตัว อยู่ไหนเอ่ยนี่แต่ตำแหน่งแบ็คขวาตัวนี้ครับเพราะว่าคู่แข่งเจ็บไปแล้ว อ่ะเนี่ยถ้าเอาการันตีสบายใจสุด ประตู เซนเตอร์ แบ็คขวาแล้วก็ถ้าเสี่ยงหน่อยก็คือนี่ฮะ แบ็คซ้ายครับผม นะถ้าใครสนใจจะเลือกใช้บริการตัวรับของคริสตัลพาเลซก็ลองพิจารณารายชื่อตามนี้ได้เลยนะครับนะ ส่วนตัวรุก ช่วงนี้บอกเลยว่ามีปัญหาครับ วิลฟริดซาฮายังไม่มีกำหนดคืนสนามในเร็วๆนี้แน่นอนครับผมนะยังไม่มีกำหนดคืนสนามครับตามที่ เพื่อนๆเห็นนะครับ ดังนั้นตัวความหวังของทีมชั่วโมงนี้บอกเลยครับนักเตะ ตัวใหม่ของทีม มันก็ซื้อมามันก็ต้องใช้แต่ว่าปู่ลอยก็ยังใช้บริการ บาร์คโชยี่กับเบนเตเก้ครับก็ดังนั้นก็เลย ยืนหนึ่ง เอสเซ่ครับยืนหนึ่งสบายใจสุดฮะเดอะแบกของทีมครับแต่เนื่องจากช่วงนี้ไม่มีคู่ขาอย่างวิลฟริดซาฮาครับก็ลำบากหน่อยแต่ก็แกก็ยังคงเป็นตัวความหวังของทีมเพราะแกรับหน้าที่ ลูกนิ่ง แกยังสัมปทานอยู่ครับฟรีคิกนะครับเตะมุมก็ยังเอสเซ่กำลังรับหน้าที่นี้อยู่ก็เลยให้เป็นยืนหนึ่งในตำแหน่งตัวรุกของคริสตัลพาเลซ ส่วนตัวอื่นที่น่าสนใจนะครับ นะ ก็คงต้องเป็นคู่กองหน้าครับ อย่าง เบนเตเก้แล้วก็ บาสโชยี่ครับ นะ ก็น่าจะเป็นคู่กองหน้าตัวนี้ครับที่พอจะฝากความหวังได้ในตำแหน่งตัวรุกของคริสตัลพาเลซครับแต่คริสตัลพาเลซช่วงนี้แกก็ฟอร์มบู้จริงๆฮะเจอกับไบรตันที่ว่าผมว่าไบรตันเกมรับก็ดีเขาอยู่ที่ว่า คู่นี้ดีไม่ดีอาจออกเสมอได้ใจผมแบบมองว่า มองไปทางไบรตันเหนือฝ่าเพราะว่าสภาพทีมของคริสตัลพาเลซบอกเลยว่าช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ นะฮะ อ่ะ ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับตัวรุกกับตัวรับของคริสตัลพาเลซถ้าใครสนใจใช้บริการก็ลองพิจารณารายชื่อ ตัวรุกตัวรับชุดนี้ได้เลยนะครับผมจบไปครบทุกคู่แล้วฮะ